ดวงชะตาของชาวราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สวัสดีครับ พบกับช่องบารมีเทพหนุนดวง ดูดวงชะตาเศรษฐีในโชคชะตาของท่าน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดี จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองในปีนี้ ความเฮงความปังเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปี พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขความเจริญบังเกิด ดวงชะตารักไร้เงาเกิดขึ้นในโชคชะตา จิตใจของท่านสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านทำอะไรก็จะราบรื่นราบเรียบเป็นไปได้ด้วยดี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ความประสบความสำเร็จบังเกิดขึ้นในโชคชะตา องค์เทพจะชี้นำทาง ชี้โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ความรักของคุณเหมือนถูกกำหนด รักไร้เสียงบังเกิด คำพูดคำจากับคนรักจะมีความนุ่มนวลนิ่มนวลเป็นอย่างมาก ความรักของคุณจะเกิดการต่อล้อต่อเถียงขึ้นบางครั้งบางคราว แต่ยังไงก็แล้วแต่ ดวงใจที่บริสุทธิ์เกิดขึ้นความผุดผ่อง ความบริสุทธิ์ จิตใจของคุณไร้เดียงสา ความสุขความเจริญโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ธุรกิจการงานตำแหน่งหน้าที่การงาน จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ช่วงชะตากล้าได้กล้าเสีย ต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เป็นคนที่มีสติปัญญา มีเสน่ห์มีความแข็งแกร่ง มีแรงบันดาลใจในการกระทำสิ่งต่างๆ แรงกระตุ้นบันดาล ความเป็นพ่อความมีสติปัญญาบังเกิด ความสุขความเจริญสดใสร่าเริง ชีวิตของคุณจะกลับมาสดใสอีกครั้ง ถ้าท่านเจอปัญหาเข้ามารุมเร้า เรื่องราวร้ายๆกำลังจะมาลายหายไปสิ้น สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญตกตำแหน่งเหรียญใหญ่ ลาภที่ได้มาจะไม่คาดหวัง การได้ความช่วยเหลือจากผู้อื่นเกิดขึ้นในโชคชะตา เงินทองบารมีวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่ง การเริ่มต้นการได้รับรายได้เพิ่ม การเริ่มต้นการกระทำในสิ่งที่รูปร่างแปลกใหม่ ธุรกิจการงานสิ่งที่ท่านไม่วาดฝัน จะสร้างเป็นเหตุ ทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายดาย เพราะฉะนั้นความรวยจะบังเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งสมควรที่จะได้รับ การได้รับสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจเงินทองบารมีวาสนา การช่วยเหลือจากผู้อื่น การบริจาค การชำระหนี้สิน สิ่งต่างๆท่านสมควรที่จะได้รับ บุญกุศลวาสนากำลังจะมาหนุนนำ มีการจัดการทางด้านเรื่องการงานการเงิน โชคลาภ ตัวท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงในโชคชะตา สิ่งดีๆจะบังเกิด ดวงชะตามีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี และท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ อำนาจบารมีวาสนามีการเริ่มต้นของความเป็นเพื่อน เพื่อนฝูงจะนำพาโชคลาภ ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี มีอารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหว การได้รับการเชื้อเชิญเข้าสังคม ได้รับความรัก ความอบอุ่น ได้รับความสะดวกสบาย ได้ความได้รับความเมตตา ใครบางคนจะใจดีกับท่านเป็นพิเศษ เพศตรงข้ามเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์จินตนาการที่สร้างสรรค์เป็นคนที่เรียนรู้อะไรเรียบง่าย ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านตกตำแหน่งอำนาจ ท่านอาจจะต้องต่อสู้ประหัตประหารเพื่อได้อะไรมาบางอย่าง แต่ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านจะพลิกผันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ด้วยโชคชะตาตกตำแหน่ง เป็นคนที่เด็ดขาดจะได้รับข่าว ความยินดีความพอใจความสะดวกสบายมีสุขภาพที่ดี มีความสุขมีความพึงพอใจ ทั้งทางด้านเรื่องร่างกายและจิตใจ จะเป็นคนที่มีความสุขได้รับสิ่งต่างๆที่ท่านวาดฝันเอาไว้ ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวย ความฝันจะเกิดความแม่นยำ ชี้โชคชะตาในช่วงนี้ ท่านทำอะไรจะรู้สึกว่ามีลางบอกเหตุ มีเรื่องราวต่างๆคอยบอกกระซิบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองด้วยอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาตกอำนาจ ไม่นานจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา สิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับตนเอง มีความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ ใครจะทำเกินหน้าเกินตาปล่อยเขาไป ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวเข้าตัวเอง ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งธุรกิจการงานการเงิน ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านจะประสบความสำเร็จโดยง่าย การงานการเงินสะดวกสบาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะคอยอำนวยความสะดวก เวลานี้เป็นเวลาแห่งผลผลิต ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกว่าการงานการเงินมันราบรื่น ผลผลิตของท่านจะงอกงาม เป็นคนที่ได้รับอบรมมาดี มีสติปัญญาล้ำเลิศ ใครจะแข่งแย่งชิงดีอิจฉาให้ร้ายอย่ามาคิดลองดี โชคชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนไป เศรษฐีเงินล้านบังเกิด ถูกรางวัลใหญ่ทำไมจะเป็นไม่ได้ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ถ้าเมื่อคืนฝันเห็นงู งูมารัดที่เอว นะครับ เพศตรงข้ามจะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วดวงชะตาท่านอาจจะตกถังข้าวสาร รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ชะตาตกชิงไหวชิงพริบ เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ทำอะไร ต้องระแวดระวัง แต่ด้วยบุญกุศลวาสนา ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง จะร้ายจะกลับกลายเป็นดี สิ่งต่างๆสะท้อนกลับไปใครเล่นร้ายก็สะท้อนกลับ เรื่องราวเล่นร้ายเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆได้มาลายหายไปสิ้น ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิดเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาท่านกำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี เรื่องแพ้ชนะอย่าไปกังวลเพราะท่านจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาและท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ความขัดแย้งในทุกสิ่งทุกอย่างการแข่งขันจะต้องมีการพิสูจน์ การที่มีข้อผูกมัดในเรื่องเพศ ว่าท่านจะต้องเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ในตำแหน่งหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่สามารถขัดขวางท่านได้ต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาและอุปสรรค การแข่งขันมีช่วงเวลาแห่งการแสดงออก ความแข็งแกร่งเกิดขึ้นทางด้านเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรงชัยชนะกำลังจะเข้ามา ท่านจะมีความพยายามสูงเป็นพิเศษในช่วงชะตาช่วงนี้ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับจะเกิดขึ้นแต่ว่าเหนื่อยก็ยอมทน ปัญหาเงินทองกำลังจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่ายอมเหนื่อยนะครับการที่ท่านเหนื่อยไม่ได้แปลว่าเงินท่านจะไม่มี ยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยท่านจะเอาหรือไม่ โชคชะตาเศรษฐีเงินล้านกำลังจะเข้ามา โชคใหญ่เงินทองวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไม่ได้ เราแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีระวังสิ่งนั้นจะย้อนกลับไป เพราะว่าดวงชะตาท่านกำลังจะแข็งอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านอยู่ ชะตาตกตำแหน่งพักฟื้นตัว มีความต้องการการพักผ่อน มีการพักผ่อนชั่วคราวมีการทำความรู้กับอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านอาจจะต้องจัดแจงกับปัญหาต่างๆพักฟื้นขึ้นมาใหม่ หนุนนำดวงชะตาตัวเองให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ความสงบสุข ความพักผ่อนผ่อนคลาย ตึงเครียดปัญหาต่างๆกำลังจะคลี่คลาย ความสุขความเจริญรุ่งเรืองความร่ำรวยจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตากำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความร่ำรวยจะบังเกิด การพักฟื้น การเจ็บไข้ได้ป่วยจะเริ่มคลี่คลาย เริ่มดีขึ้น ครับ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับการปะทะกับใครบางคน สิ่งต่างๆ ภาวะตึงเครียดภายในจิตใจกำลังจะคลี่คลายเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย มีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี เวลาเป็นเวลาแห่งการหยุดพักผ่อน ถึงเวลาอำนาจบารมีวาสนา ความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สถานการณ์ต่างๆตกตำแหน่งหน้าที่จะสำเร็จ ความประสบความสำเร็จความยินดีปรีดาเกิดขึ้นในโชคชะตา มีการแก้ไข เอาชนะกับปัญหาต่างๆ ความทะเยอทะยาน ทำสิ่งใดก็จะสมปรารถนา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เป็นคนที่มีแรงกระตุ้นทางด้านจิตใจอย่างแรงกล้า เป็นคนที่ทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง อย่างแท้จริง สถานการณ์บอกได้เลยว่าชัยชนะกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน จดจำประวัติปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน และท่านจะสมหวังดังใจหมาย ชื่อเสียงเงินทองอำนาจบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา